ชมบอนต้นงามของรังบอนคอนหวัน ต้นสวยต้นเดิม ต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ แสบตาเหลือเกินนะครับ สีสัน สีสันแสบตาแสบใจมาก <laughs> ระยิบระยับไปหมดเลย สวยจริงๆนะครับเนี่ย หลงเลยนะเนี่ย อยากจะชื่อมณีเจ็ดแสงก็มีคนเอาไปใช้ซะแล้ว และที่สำคัญ เขามีดอกมาให้เราแล้ว ตื่นเต้นมากเลยนะครับ เห็นอยู่ในตู้ แล้วอดตื่นเต้นไม่ได้กันเลยต้องเอาออกมาชม ดอกชัดๆว่าใช่แน่หรือเปล่านะครับ สวยงามมาก ชื่ออะไรดีครับ ถ้าใครมีความเห็นยังไงช่วยคอมเมนต์มาแนะนำได้นะครับ อยากจะหาชื่อให้น้อง ดูใบที่เด็ดทิ้งนี่ดิครับ โอ้โห น้ำตาจะไหล เชื้อราหรือใบไหม้ก็ไม่แน่ใจนะครับ มันช้ำน้ำ น้ำตาจะไหลมาก ต้องเด็ดทิ้งครับ ดูดิครับ <laughs> ขนาดใบแหว่งยังสวยเลยนะครับ สวยงามจริงๆ อยากหาชื่อเพราะๆให้น้อง เดี๋ยวเราต้องรอดอก ให้โตเต็มที่ ไม่รู้จะติดหรือเปล่าความหวังเราเลยนะครับว่า แต่จะผสมไปทางไหนอีกนะครับ <laughs> เพราะว่านี่ก็สุดแล้วนะครับ จะไปผสมเอาอะไรอีก ได้ใบยาวสวยซะด้วยเสมอเลย โอ้เสมอสวยงาม มีทั้งเหลือง ทั้งแดง ชมพู เขียว ม่วง ม่วงไม่มี ม่วงหน่อยๆมีครับนี่นี่ม่วงม่วง ใบนี้ก็ฮาร์ป ไม่ไม่ฮาร์ปสักทีเดียว อันนี้ใบธรรมดา ฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยนะครับ เนี่ยช้ำใจมากเลยเนี่ยต้องมาดึงออก ดึงออกทั้งน้ำตาเลยครับ มาชมบอนสีสวยๆกันอีกต่อไปนะครับ